สวัสดีครับกระผมนายธาดาวงเลิศเกตยาปลัดอาวุโสอำเภอตาคลีรักษาราชการแทนในอำเภอตาคลีนะครับสำหรับ ศูนย์ ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนอำเภอตาคลีนะครับมีมีแนวคิด เชื่อว่าอุบัติเหตุเนี่ยเกิดจากความประมาทนะครับเพราะว่าความประมาทเป็นเหตุแห่งความตายนะครับจึงตระหนักนะครับให้ประชาสัมพันธ์นะครับ สองก็คือ ให้เกิดความกลัวนะครับกลัวถูกจับปรับดำเนินคดีนะครับ สามก็คือให้กลัว เจ็บ กลัวตายนะครับแล้วก็ สี่ก็คือแก้ไขปัญหาจุดเสี่ยงอำเภอตาคลีนะครับมีทั้งหมด เก้าสิบนะครับทั้งด่านชุมชนทั้งจุดตรวจหลัก จุดตรวจกรองนะครับ มาตรการ เข้มนะครับโดยเฉพาะช่วงรอยต่อนะครับส่งท้ายปีเก่าตอนรับปีใหม่นะครับก็ เน้นทาง ด่านชุมชนนะครับ ไปถึงที่นะครับเคาะ ประตูบ้านนะครับรวมถึงด่านครอบครัวนะครับเมื่อ ดื่มเลี้ยงสังสรรค์แล้วนะครับก็ไม่ให้ออกมานะครับซึ่งเกิดการเสี่ยงนะครับ นะครับก็เน้นในในเรื่องด่านชุมชนด่านครอบครัวและ การบังคับใช้กฎหมายต่างๆนะครับในเรื่องเรื่องตำรวจนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเหตุแล้วนะครับทางโรงพยาบาลทางกู้ชีพกู้ภัยทางสพสต มีมีความพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้ผู้บาดเจ็บนะครับ
ครับสวัสดีครับ ผมพันตำรวจตรีดิเรกคงกลิ่นครับสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรตาคลีครับโดยมีสั่งการนะครับให้ตำรวจในพื้นที่นะครับทุกพื้นที่ ส่วนในพื้นที่ของสภ.ตาคลีนั้นนะครับ ก็ได้มีการประชาสัมพันธ์นะครับก่อน ช่วงเทศกาลนะครับก็มีการประชาสัมพันธ์ติดแผ่นป้ายประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับตามท้องถนนนะครับทางเพจนะครับตาม ต่างๆของสภ.นะครับ ก่อนถึงวันสิ้นปีนะครับและในช่วงเจ็ดวันอันตรายนี้ครับทางสภ.ตาคลีก็ได้มี มาตรการบังคับใช้กฎหมายนะครับโดยจะมีการตั้งจุดตรวจนะครับกวดขันวินัยจราจรนะครับทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายส่วนช่วงเวลาดึกนะครับเราจะมีตั้งด่าน ตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับมีเปรียบเทียบปรับคดีที่มากที่สุดก็คือนะตอนนี้ก็คือขับรถเร็วนะครับแล้วก็ไม่สวมหมวกนิรภัยนะครับวันที่ผ่านมาที่ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราจับได้ไปสิบเจ็ดรายนะครับสิบเจ็ดรายของสภ.ตาคลีณตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานนะครับแล้วก็ ยังไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ ก็จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องต่อไปครับ
ครับผมภูดิตแก้วจรูนครับสาธารณสุขอำเภอตาคลีครับก็ภายใต้การอำนวยการของท่านธดานะครับท่านปฏิบัติหน้าที่ในอำเภอตาคลีขณะนี้นะครับแล้วก็ท่านจักราวุฒิจุตาส่งนะครับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์นะครับก็ สั่งการมาเฉียบขาดนะครับเพราะว่าปีนี้นโยบายของเราตาคลีคือปีที่แล้วเราเสียชีวิตไปหนึ่งรายนะครับที่ถนนริมคันคลองปีนี้เราก็มาวิเคราะห์ว่าปีที่แล้วเกิดจากอะไรนะครับส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากเมานะฮะเรามีงานสาธารณสุขมูลฐานคืออสมนะเป็นหลักในพื้นที่เรามีอสมทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ท่าน ใน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ท่านเนี่ยก็ดูแลอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ละแวก ก็จะครอบคลุมประชากรแสนคนของอำเภอตาคลีเรานะเพราะนั้นคนตาคลีที่กลับมาบ้านก็จะเข้าตามละแวกพอเข้าไปแล้วอสมก็จะสอดส่องดูก็จะรู้ว่าอันไหนเป็นนักดื่มนะฮะก็กำชับกับผู้นำว่าถ้านักดื่มออกมาเนี่ยพยายามให้ดื่มอยู่กับบ้านไม่ไม่ออกมาอสมทั้งพันกว่าคนเนี่ยนะครับลงไปเคาะประตูร้านค้า เพราะว่าสุรานี่จะออกจากร้านค้าเราไปกำชับทุกร้านค้าว่าช่วงเจ็ดวันเนี่ยจะมีการสุ่มจับถ้าใครฝ่าฝืนกฎหมายนะครับการขายเกินเวลานะครับการขายเด็กอายุต่ำกว่ายี่สิบนะครับขายผู้ที่เมาสุราแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากร้านค้าทุกภาคส่วนอย่างดีส่วนใหญ่สุราเนี่ยจะเป็นขวดที่สองที่สามที่ออกมาซื้อขวดสองขวดสามแล้วชนนะฮะคือต้องยอมรับว่าปีใหม่ห้ามดื่มยากเพราะนั้นถ้าดื่มขอให้อยู่กับบ้านถ้าจะซื้อขวดต่อไปเนี่ยซื้อไปให้พอเลยนะครับพอแล้วก็เมื่อเมื่อจะดื่มแล้วก็อยู่กับที่ไม่ต้องออกมานะครับ
ค่ะ ชื่อนางสาวคณาวงศ์สุริยะนะคะ ตำแหน่งหัวหน้าป้องกันและรักษาความสงบสงบเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองตาคีนะคะ ในในมาตรการนี้นะคะ เราก็ได้รณรงค์ในการสวมหมวกกันน็อก นิรภัยแล้วก็เมาไม่ขับนะคะ
สวัสดีครับผมสิบเอกอภิสิทธิ์สังทองนะครับเจ้าพนักงานเทศกิจปฏิบัติงานเทศบาลเมืองตาคีนะครับ ในการ เราเราจะมีการรณรงค์นะครับประชาสัมพันธ์แล้วก็ตั้งจุดตรวจนะครับ เพื่อรณรงค์การสวมหมวกกันน็อกการขับขี่อย่างปลอดภัยก็แล้วก็จะมีการสนับสนุนเรื่องการทาสีตีเส้นนะครับจากนั้นเราก็จะมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดตามจุดเสี่ยงต่างๆนะครับภายในพื้นที่เขตเทศบาลของเรานะครับ แล้วเพิ่มเติมก็คือก็จะมีการติดป้ายนะครับสัญลักษณ์ จราจรต่างๆที่อยู่ในจุดที่อันตรายนะครับ
ครับสวัสดีครับผมนายราชันมาแสงนะครับปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอตาคีนะครับในฐานะของนักรณรงค์ประชาสัมพันธ์นะครับผมก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มีส่วนในการขับเคลื่อน ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนของอำเภอตาคีเรานะครับโดยนะครับผมก็ได้มีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์นะครับผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับหรือว่ากลุ่มแอปพลิเคชัน ไลน์ ก็ดีนะครับโดยเฉพาะการรับแจ้งเหตุต่างๆนะครับการประชาสัมพันธ์ต่างๆก็จะสื่อสารให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบโดยเร็วที่สุดนะครับหลังมีการประชุมนะครับก่อนช่วงเจ็ดวันอันตรายนะครับก็ประชุมเพื่อ มอบนโยบายนะครับรับมอบนโยบายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อที่จะให้การ ข่าวสารต่างๆนะครับถึงกับพี่น้องประชาชน อย่างรวดเร็วการรณรงค์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการเมาไม่ขับนะครับ การสวมหมวกกันน็อกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็เป็นมาตรการเข้มข้นอย่างหนึ่งที่ได้รับจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับดื่มไม่ขับนะครับแค่กึ่มๆก็ถึงตายแล้วนะครับก็เป็นห่วงสุขภาพของพี่น้องประชาชนทุกๆคนนะครับขอบคุณครับ
ยุพินวงเทพนิวัฒน์นะคะ รักษาการหัวหน้างานอุบัติเหตุฉุกเฉินโรงพยาบาลตาคลีนะคะ ก็ในส่วนของโรงพยาบาลนะคะ จะเป็นในเรื่องของการเตรียมพร้อมรับหลังการเกิดเหตุนะคะ เรามีการเตรียมพร้อมทั้งความรู้แล้วก็อุปกรณ์นะคะ ให้สามารถให้บริการประชาชนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และส่วนร่วมในเรื่องในเรื่องของการรณรงค์นะคะ เพื่อลดอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็มีส่วนร่วมในการเก็บข้อมูลนะคะ แล้วก็วิเคราะห์สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุของของอำเภอค่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อปีที่แล้วนะคะ ปีนี้ค่ะ ยอดจำนวนผู้บาดเจ็บอะค่ะจะน้อยลงกว่าปีที่ปีที่ผ่านมานะคะ คาดว่าน่าจะเป็นผลมาจากเรื่องของมาตรการเอาจริงนะคะ ของกรมการปกครองแล้วก็ของทางตำรวจอะค่ะเนาะอันนี้รู้สึกว่าจะค่อนข้างได้ผลนะคะ เหตุส่วนใหญ่นะคะเกิดจาก ดื่มสุราค่ะ แล้วก็ไม่สวมหมวกกันน็อกนะคะ แต่ว่าจำนวนผู้บาดเจ็บนะ ตอนนี้วันที่สี่ของช่วงเจ็ดวันเนี่ยค่ะ ก็จำนวนยังยังไม่มากนะคะ ในช่วงเจ็ดวันนี้นะคะ ก็อยากให้พี่น้องประชาชนนะคะ ได้กลับบ้านนะคะ แล้วก็หา มาเยี่ยมพ่อแม่เยี่ยมญาติพี่น้องนะคะ แล้วก็กลับไปทำงานอย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพอะค่ะ